สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปูพื้นฐานเกี่ยวกับเมทริกซ์กันค่ะ โดยเมทริกซ์คือตารางสี่เหลี่ยมที่แต่ละช่องบรรจุจำนวนหรือโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ที่สามารถนำมาบวกและคูณกับตัวเลขได้ โดยที่ชุดของสมาชิกในแนวนอนเรียกว่าแถวของเมทริกซ์ซึ่งมีทั้งหมด m แถว และชุดของสมาชิกในแนวตั้งเรียกว่าหลักของเมทริกซ์ซึ่งมีทั้งหมด n แถว ถ้าเมทริกซ์มี m แถว n หลักจะเรียกว่า m คูณ n ว่าขนาดหรือมิติ โดยที่ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จากเมทริกซ์ที่เราให้มา จงหาสมาชิกแถวที่ 2 หลักที่ 2 และสมาชิกที่แถวที่ 3 หลักที่ 1 และขนาดของเมทริกซ์ A ค่ะ โดยสมาชิกแถวที่ 2 หลักที่ 2 คือ -3 สมาชิกแถวที่ 3 หลักที่ 1 คือ -1 และขนาดของเมทริกซ์ A คือ 3 แถว 3 หลัก ก็จะเขียนได้ว่า3คูณ3ค่ะ ต่อมาเราจะพูดถึงชนิดของเมทริกซ์ 1 คือเมทริกซ์0คือเมทริกซ์ที่มีขนาด m คูณ n และมีสมาชิกทุกตำแหน่งเป็น 0 เช่นตัวอย่างเลยค่ะ 2 คือเมทริกซ์แถว คือเมทริกซ์ที่มีเพียงแถวเดียวเท่านั้น มีขนาด1คูณ n ค่ะ 3. เมทริกซ์หลัก คือเมทริกซ์ที่มีเพียงหลักแถวเดียวเท่านั้น มีขนาด m คูณ 1 ค่ะ 4. เมทริกซ์จัตุรัส คือเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวเท่ากับจำนวนหลัก มีขนาด n คูณ m ค่ะ 5. เมทริกซ์เฉียงหรือเมทริกซ์ทแยงมุม คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกในเส้นทแยงมุมหลักเป็นจำนวนจริงใดๆ และสมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมดค่ะ 6. เมทริกซ์สามเหลี่ยม คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกด้านบนหรือด้านล่างของเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด แบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนั่นก็คือ 1. เมทริกซ์สามเหลี่ยมบน คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกด้านล่างของเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด 2. เมทริกซ์สามเหลี่ยมล่าง คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกด้านบนของเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด 7. เมทริกซ์สเกลาร์ คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกในเส้นทแยงมุมหลักเป็นจำนวนจริงที่มีค่าเท่ากันทุกจำนวน และสมาชิกที่ไม่อยู่บนเส้นทแยงมุมเป็นศูนย์ทั้งหมด 8. เมทริกซ์เอกลักษณ์ คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกในเส้นทแยงมุมหลักเท่ากับ 1 และสมาชิกที่ไม่อยู่บนเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด ต่อมาเราจะพูดถึงการเท่ากันของเมทริกซ์ โดยที่เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B จะเท่ากันก็ต่อเมื่อขนาดของเมทริกซ์ A เท่ากับขนาดของเมทริกซ์ B และสมาชิกในตำแหน่งเดียวกันมีค่าเท่ากันทุกตำแหน่ง ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ